เอาละครับเตรียมตัวครับ รอธงเขียวรถทุกคันประจำที่ รอธงแดงออกครับธงเขียวแล้วครับเอาละครับพร้อมที่จะทำการแข่งขัน ในรุ่นนี้ SP 400 และ SP-J ครับ เอาละครับโค้งแรกใครจะเป็นผู้นำถ้าเห็นตอนนี้น่าจะเป็น 80 ครับ 80 ครับนักแข่งจาก อินเดียครับ ราชิตครับ ราชิตตอนนี้ โอ้ยมาดูกันก่อนนะว่าโอ้ยมีดิ้นหนึ่งคันกับอันดับสุดท้ายครับอ้าวล้มไปล้มคู่ครับไปเกี่ยวกันตอนไหนครับ น่าจะเป็นอันดับ 2-3 ด้วยนะถ้าใครเกี่ยวใครครับตอนนี้ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นอันดับ 2-3 เหมือนที่ได้เรียนไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันจังหวะที่รถมันเกี่ยวกันยังไงครับ มันเบียดในกันมาแบบนี้นั่นน่ะดิ้นไปแล้วหนึ่ง แต่จังหวะที่หันกลับมานั่นมันไปเกี่ยวกันล้มซะแล้วครับ สีเขียวนี่เป็นศักดิ์สิริ น่าจะเป็นต่างชาติแล้วครับ ตอนนี้ผู้นำเป็นหมายเลข 20 นะครับ ธนกรหลักหารครับ รวมถึงอ้าว 80 เป็นผู้นำครับราชิตครับตามด้วยธนกรหลักหารครับ ที่ 3 ขอดูหน่อยครับว่าเป็นใครครับ เป็นหมายเลข 89 ครับ 89 เป็น ทัชไมนะครับ ตอนนี้ในจอภาพครับมีนักแข่งไทยได้ลุ้น 1 2 3 แล้ว 80 ครับราชิตครับธนกรแล้วก็ทัชไมครับ หมายเลข 89 นี้ออกเสียงสำเนียงทัชไมคาริฟาจากอินเดีย โอ้ขอโทษแล้วครับแต่ไม่เป็นไรครับบิดคันเร่งต่อไปครับไม่เป็นไรครับ โอ้ยเวลาดีเหลือเกินครับนักแข่งจากศักดิ์สิริเรซซิ่งบุรีรัมย์ครับหรือว่าศักดิ์สิริชีฮารีเดฟนะครับที่เมื่อกี้กองเชียร์เชียร์นั่นเองนะครับ รุ่นนี้เนี่ยมีการแข่งขัน2คลาสนะครับก็คือรุ่นของ SP และ SP Junior SP Junior ก็จะเป็นเรื่องของเกณฑ์อายุนะครับ สีฟ้านะครับในจอที่เราเห็นกันก็คือรุ่นของ SP ครับรุ่นทั่วไปนั่นเองนะครับส่วน SP Junior รุ่นที่อายุไม่เกิน 18 คือสีส้มนะครับเพราะฉะนั้นในจอภาพถ้าเราเห็นอยู่แบบนี้สีส้ม 80 คว้า 2 โพเดียมไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมเห็นรถล้มไปอีก 1 คันเป็นใครครับ แต่ว่าไปต่อได้นะไปต่อได้นะอ๋อ951 อ้าวนักแข่งจีนของเราจากที่ 4 ครับ 951 เมื่อกี้ นีเจียนนีจุนครับล้มไปได้อย่างไรไปดูครับ มันพับไปแบบนี้เลยโอ้โห นี่กล้องขนาดนี้นี่ไม่ซูมดูยี่ห้อหม้อน้ำไปเลยล่ะครับโอ้โห นี่เรา tie-in สปอนเซอร์กันใช่ไหมฮะโอ้โหมันจะซูมใกล้กันขนาดนี้ <laughs> นักแข่งปลอดภัยกลับมาแข่งขันต่อได้นะครับ เอาคะแนนสะสมไว้ก่อนพ่อสนามสุดท้ายนี้แต้มเดียวก็มีผลนะ เหลืออีก ไม่ถึง5รอบการแข่งขันแล้วครับเราจะได้รู้แล้วว่า overall ของรุ่นนี้ใครจะได้ไปกันบ้างครับหมายเลข72ตอนนี้ คืออันดับที่4ครับ ส่วน951ครับนีเทียนกลับมาแข่งขันต่อครับแล้วก็ไล่แซงทางด้านของ ถ้าจะไม่ผิดเหมือนจะเป็นหมายเลข3เหรอ อ๋อหมายเลข8ครับ นี่ครับนีเทียนกลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ล้มไปเมื่อสักครู่นะครับ
ทีมงานนะทีมงานของรถหมายเลข 8 นะครับหมายเลข 8 นนทนันขันตินะครับจาก Smart Sport IRC DID LJA Racing นะครับบอกให้น้องขับดีๆครับไม่ต้องไปเร่งก็ได้นะครับ <laughs> เพราะว่ายังไงก็ จบอันดับ 2 อยู่แล้วนะครับคือแบ่งคลาสชัดเจนรุ่นนี้ไม่มีโปรนะครับถึงแม้ว่าจะจบ
ครับ
overall อันดับไหนก็ตามยังไงเพราะว่ามันเหลืออยู่ 2 คันเอง เจเพราะว่าหายไป 1 คนดิใช่ไหม นี่รถหมายเลข 31 ได้ลงแข่งตอนนี้เหลือเจอยู่ 2 คนเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
รุ่นนี้อาจารย์เอวรพงษ์มาลาหวนเขาบอกว่า
ครับ
พี่ก๊อกครับความจริงใน 400 ต้องยกให้เป็น Indian race ก็ได้นะครับพี่เพราะว่า อินเดียเยอะมากครับเขาบอกว่าอย่างนี้นะฮะ
<laughs>
ศักดิ์สิริเรซิ่งทีมบุรีรัมย์สถานการณ์ของผลงานของทีมเขาเป็นไงครับเนี่ย
เอาละครับในจอภาพตอนนี้เหลือ การแข่งขันอีกเพียง2รอบครับ รอบรองสุดท้ายแล้วนะครับโอ้โห เดฟนั้นราชิดเดฟนั้นคือขี่ไม่รอเพื่อนแล้วครับทิ้งณัฐกรออกไปเป็น1วินาทีเต็มๆครับ ทัชไมล์นั้นยังคงมีสิทธิ์ลุ้นอันดับที่2อยู่นะครับ
มาดูหน่อยนึงครับตอนนี้สถานการณ์ก็ห่างกันอยู่ 0.934 โอ้เกือบวินึงนะเนี่ย รอบสุดท้ายครับอีก2ขออภัย2รอบสุดท้ายครับคุณผู้ชม ตอนนี้สถานการณ์เหล่าบรรดากลุ่มผู้นำครับมีรถช้า1คันคือรถหมายเลข12นะครับ สำหรับมาโน่นะฮะ นักแข่งอินเดียส่วนแก๊งนี้ครับ1 2 3ครับที่ เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มที่ไฟ อันดับบนโพเดียมครับมาดูกันครับคุณผู้ชมตอนนี้กลุ่มผู้นำมีรถช้าหนึ่งคันที่มาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ เนี่ยครับคันนี้ครับที่โค้ง4ครับ เป็นรถช้าหมายเลข12ครับนักแข่งจาก อินเดียบริเวณที่ LED panel ครับในแต่ละโค้งที่ถึง เนี่ยครับเห็นไหมครับในจอภาพก็จะเห็นครับเป็นสัญญาณจอไฟ LED กระพริบสีฟ้านั่นหมายความว่าโอ้ยนี่ไม่ได้สนใจเลยนะ
ครับ
โอ้โห เกือบไปแล้วครับเมื่อกี้หลบออกมาหน่อยแล้วตอนนี้ไปหลบที่เอเปกแล้ว สบายสบายเลยครับศักดิ์สิริเรซิ่งทีม
นักแข่งจากอินเดีย
ว้าว
มีกองเชียร์ส่วนตัวด้วยนะครับผมนะ
ใช่ปะ โอ้โห
มีกองเชียร์ส่วนตัวมีธงมีป้ายมีลายเซ็น
ถึงโค้ง 11 ครับพุ่งทะยานออกมาตรงนี้ พยายามที่จะทำสมาธิแล้วก็ไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าขอให้จบด้วยตำแหน่ง winner podium แล้วก็สามารถทำได้จริงๆครับ ราชิตศรีฮาริเดฟครับ โอ้โห รถหมายเลข 80 นะครับ ในคลาส 2 SP-J ครับศักดิ์สิริเรซิ่งทีมบุรีรัมย์ควบคาวาซากินินจา 400 ไปนะครับ นี่ FC เขาเนี่ย รู้ตัวรู้ตัวเขาทำเพจ Welcome to บุรีรัมย์ Hello love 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 <laughs> เอาละครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งไปฟังการสัมภาษณ์นะครับ ที่ parc fermé นะครับ โดยคุณนัชระนันทโพเดชครับ แล้วก็เข้าสู่พิธีการมอบรางวัลที่ winner podium นะครับ
Let's roll! The earth below is shaking, a thunder in the air. Each flying second fuels the will, a straight beyond compare. The checkered flag is waving, a beacon in our sight. Gotta seize this chance, let our aspirations take flight. Anyone can rise. Everyone can fight. Every time we ride, let's roll! Let's roll! Anyone can rise. Everyone can fight. Every time we ride, let's roll!